สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากอีกแล้วสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับนะคะ ของจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะและที่สำคัญวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางของแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งฟันออกมาแล้ว แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟันแล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะ จัดมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือว่าของงวดวันที่ 16 เดือน 8 ปี 63 นี้นะคะ ชุดแม่น้ำหนึ่งนะคะ จัดให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1 ชุด 1 ชุดเพื่อนๆเอาไปลุ้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่น้ำหนึ่งฟันตัวไหนนะคะ ฟันเลขวิ่งตัวไหน แล้วก็อีก1ชุดนะ คือว่า จ๋าจะบอกว่าไงดี ซึ่งจ๋าก็ เห็นน่ะทุกงวดนะคะ แต่ว่าจ๋ามาเห็นงวดตั้งแต่ที่ว่างวดที่ออก286นะคะ กับ391นะ แต่มันเข้าจริงๆ ชุดเข้า3ตัวนะคะ ซึ่งแล้วงวดนี้เขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ของอาจารย์กบนะคะ สัมผัสกรรมจัดให้มาในงวดนี้ ซึ่งชุดของอาจารย์กบสัมผัสกรรมอ่ะเขาให้มานะคะงวดนี้งวดที่9แล้วจะเข้านะคะ งวดที่9ติดหรือเปล่า แต่ว่า ตัวเลขในงวดนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ถูกอ่ะ 90% นะคะ อีก10% อ่ะ อันเนี้ยก็คือว่าเผื่อใจไว้นิดนึง แต่ว่า 90% อ่ะถูก แต่ว่า ถามจ๋าจริงๆอ่ะเข้าจริงๆ เพราะว่าจ๋ามีข้อมูลเก่าอยู่นะคะจ๋ามีข้อมูลเก่าของอาจารย์กบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีเลขไหนแล้วก็ให้เน้นชุดไหนนะคะสำหรับชุดอาจารย์กบงวดที่แล้วนะเต็มเข้า3ตัวตรง แต่ว่าถามจ๋าจ๋าไม่ได้ซื้อ บอกตรงๆว่าจ๋าไม่ได้ซื้อ แต่ว่างวดนี้คนรอค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วงวดนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาบอกเพื่อนๆนะว่า มันฟันตัวไหน ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับจ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดของอาจารย์กบสัมผัสกรรม เดี๋ยวจ๋าจะให้ดู ซึ่งชุดของอาจารย์กบสัมผัสกรรมน่ะเพื่อนๆ แคปไว้นะคะ แคปไว้เดี๋ยวจ๋าจะบอกนะคะว่าตัวไหนที่เขาเน้นมาอ่ะงวดที่9แล้วนะคะ มารุ้นว่าจะเข้าอีกไหมผิดถูกเนาะอย่าว่ากันก็คือว่าผิดถูกเนาะเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่มีใครรู้นะคะ ว่ามันจะออกนะอ่ะให้ด้วยใจโอกาสถูก 90% งวดนี้นะคะ ให้ด้วยใจจริงๆ มาดูเน้นนะคะเนี่ยทั้งหมดนี้นะคะ มีตัวกันด้วยชุดอาจารย์กบนะคะ สัมผัสกรรมนะคะงวดวันที่ 16 สิงหาคม เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เน้น ซึ่งถามจ๋าว่ามันมีชุดเน้นอะจริงๆนะคะ แล้วมีความบังเอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะมันจะมีชุดเน้นนะคะ ทั้ง2ตัว3ตัวนะคะ เดี๋ยวจ๋าจัดให้ก่อน วงให้เพื่อนๆไว้เลย สำหรับชุดเน้นนะคะ มาดูซึ่งนะคะชุดเน้นของอาจารย์กบงวดที่9นะคะ นี่นะคะชุดเน้นนะคะอันนี้เน้นๆไม่เน้นเฉยๆนะเน้นๆนะคะ845เน้นๆนะแล้วก็539แล้วก็598อันนี้นะคะชุดเนี้ยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆรอดูนะคะจำไว้ด้วยนะคะจำชุดนี้ไว้ก่อน2ตัวนะคะให้มา27แล้วก็57ชุดเน้นนะแต่ชุดเต็มนะคะเขาก็ไม่ได้บอกว่าอย่าเน้นอย่าเล่นแต่ตัวเน้นนะให้เล่นตัวทั้งหมดด้วยนะคะ ตัวเน้นนะคะ845ธรรมดาทั้งหมดนะคะก็จะมี597 539นะคะ446นะ375แล้วก็598ซึ่ง เลขทั้งหมดเนี้ยนะคะทั้งหมดเนี้ย6ชุดนะ6ชุด ส่วน2ตัว27 37 57 97 59 64และ65อันนี้นะคะจะเน้น2ตัว27กับ57ซึ่งงวดที่แล้ว ชุดนี้นะคะเข้าด้วยนะคะเข้า3ตัวซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ส่วนนะคะวันนี้จะขอฝากไว้นะคะว่าตอนนี้มันมีเพจปลอมนะเอาข้อมูลจ๋าเข้ามาเยอะ ดังนั้นอ่ะจ๋าก็เลยอยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่า ช่วยกดรายงานให้จ๋าหน่อยนะคะสำหรับเพจปลอมนะเพจปลอมนะคะภาพพื้นหลังมันจะเป็นตัวเลขนะคะแต่ เพจจริงของจ๋าพื้นหลังจะเป็นนาข้าวนะคะเพจจริงของจ๋าจะเป็นนาข้าวแล้วทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามในเพจของจ๋านะปฏิสัมพันธ์ของจ๋าจะมีให้กับทุกท่านนะคะถ้าใครคอมเมนต์หรือว่า ทักมาทางไหน หรือว่าแสดงความคิดเห็นทุกอย่างนะอันเนี้ยจ๋า จะตอบทุกท่านนะคะอันเนี้ยคือว่า จ๋าเชื่อว่าคนที่เข้ามาในเพจของจ๋าต้องรักจ๋าจริงๆนะคะจ๋าก็จะตอบ คอมเมนต์ทุกท่านเลยนะคะแล้วอีกอย่างนะคะก็คือว่า อยากฝากเพื่อนๆนะว่าช่วยกดรายงานให้จ๋าหน่อยนะคะสำหรับเพจปลอมนะเขาเอาข้อมูลของจ๋าไม่ว่าจะเป็นคลิปรูปโปรไฟล์นะคะ รูปพื้นหลังนะคะเพจปลอมมันจะเป็นชุดตัวเลขนะอันเนี้ยนะคะขอให้เพื่อนๆกดรายงานให้จ๋าหน่อยว่าเขาเป็นเพจปลอมนะคะซึ่งจ๋าเองอ่ะ ก็ อยากฝากอ่ะอยากสื่อเพื่อนๆนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่นะคะกลัว <laughs> จะหาข้อมูลให้เพื่อนๆไม่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะทาง เพจที่ขึ้นต้นด้วย CAM นะคะ เริ่มต้นเลย999 4ตัวนะคะคือเขาจะดูดเอาคลิปจ๋าไปไลฟ์สดนะอันนั้นอ่ะไม่ใช่นะคะไม่ใช่ของจ๋า 100% นะคะของจ๋ามีแค่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะแล้วก็จะมีรูปป่าข้าวนะคะแล้วก็ จะมีรูปโปรไฟล์จ๋าแล้วก็จะเป็นคลิปของจ๋าเนาะเดี๋ยวต่อไปนะคะจ๋าอาจจะลงคลิปบ้านๆของจ๋าไปด้วยนะคะก็เผื่อว่าเพื่อนๆจะอยากเห็นนะว่าแต่ละวันของจ๋ามันเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะจะฟันตัวไหนซึ่งเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะให้มานะคะให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวฟัน5อ่ะ ฟัน5นะคะเลขแม่น้ำหนึ่งฟัน5ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะชุดของแม่น้ำหนึ่งในงวดนี้คือฟัน5ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ล้านไม่ล้านเราก็ล้านพอ แม่น้ำหนึ่งนะคะจัดมาฟัน5นะ ส่วนนะคะ ชุด3ตัว598นะคะชุดของแม่น้ำหนึ่งนะ3ตัว598นะคะ ถ้าหากเป็น2ตัวเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะตัดเลย ฟัน5นะ59 58กับ98นะคะ3ชุดนะ ฟันนะคะฟัน5ชุด3ตัวชุดเดียวนะคะ598นะ2ตัวนะคะ59 98กับ58นะคะ3ชุดเท่านั้นนะคะ2ตัว3ตัว1ชุดนะ อันนี้จ๋าก็เลยฝากมาแต่นะคะว่า <coughs> เสียงเปลี่ยนแต่นะคะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าอ่ะชุดเนี้ยเขาเคยเข้านะคะเข้า3ตัวตรงๆ3ตัวโต๊ดมาตลอดนะงวดนี้งวดที่9จะเข้าไหมแต่บังเอิญว่า ชุดนี้นะคะ ดันนะคะไปตรงกันนะคะนี่598แม่น้ำหนึ่งก็ให้มา598นะตรงๆเลยนะคะชุด3ตัวตรงๆเหมือนกันไม่รู้ จะหาซื้อลอตเตอรี่ได้หรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆนะแต่ว่า8998อ่ะมันอั้น <laughs> เพื่อนๆน่ะให้หาซื้อลอตเตอรี่ด่วนนะคะหาซื้อลอตเตอรี่ด่วนนะเพราะว่ามันจะดังด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยเลขชุดนี้มันตรงกันกับเลขแม่น้ำหนึ่งด้วยสำหรับงวดนี้จ๋าก็เลยอยากฝากให้เพื่อนๆน่ะ เอาไว้นะ เซฟไว้ลุ้นโชคกันแต่ว่า งวดที่9เนี่ยจะเข้าไหมเพราะว่ามันเข้ามาทั้งหมดอ่ะ เป็นชุด3ตัวด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกันด้วยนะ98กับ58อันนี้ตัวกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆน่ะได้โชคกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าช่องของจ๋ากับเพจของจ๋าไม่เคยเรียกค่าน้ำใจจากเพื่อนๆนะคะคือให้ด้วยใจนะคะดังนั้นก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่า เพจของจ๋าและช่องของจ๋าช่อง YouTube ของจ๋าคือ มีแนวทางตัวเลขนะเอาไปลุ้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแค่แนวทางต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ